เต้าไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ ไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับเครื่องดื่มครับ ทราบครับ ไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ ไม่รู้ครับ รู้ไม่เลยจ้ะ นมคือดอก ไม่ทราบค่ะ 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 ไม่ทราบค่ะ
ดื่มนมกันไหม จะไปก็รีบไป ดื่มนมวัวแล้วสบาย ร่างกายโตไวแข็งแรง ตัวพี่ชอบดื่มนมวัวแต่นมต้องชัวร์นมพาสเจอไรส์ชอบดื่มทุกวี่ทุกวันตื่นเช้ามานั้นพี่ต้องดื่มให้ได้นมวัวน้องสนใจไหมจ๊ะนมวัวน้องสนใจไหมฟาร์มโคนมไทยอยากให้น้องดื่มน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 ม ประโยชน์นมวัวมากมายเอ้ยมากมายสาธยายประโยชน์เอ้ยนมวัวไม่เคยให้โทษให้คุณประโยชน์ใกล้เคียงนมแม่คาร์โบโปรตีนไขมันและที่สำคัญวิตามินเกลือแร่อยากสูงอยากโตใช่ไหมอยากสูงอยากโตใช่ไหมก่อนนอนครั้งใดน้องต้องไปดื่มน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 มดื่มนมกันไหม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  จะไปก็รีบไป ดื่มนมวัวแล้วสบาย ร่างกายโตไวแข็งแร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 ง น้ำลายออกแล้วสิท่า ดื่มนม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 ดื่มดื่มนม อยากดื่มแล้วสิท่า วันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนขอเชิญทุกคนร่วมมาดื่มนมโลก World Milk Day เป็นภาษาอังกฤษขอเชิญญาติมิตรเพื่อนสนิทบริโภค แคลเซียมแก้กระดูกพรุนได้ แคลเซียมแก้กระดูกพรุนได้เชิญชวนหญิงชายหลั่งไหลมาดื่มนม
ดื่มนมทุกวี่ทุกวันพวกเราพากันดื่มนมโคไทยคุณภาพล้นวางใจได้ช่วยเหลือคนไทยจุดหมายเดียวกันร่างกายสมบูรณ์ครบครันดื่มนมทุกวันพอฟันแข็งแรง
อยากดื่มอยากดื่มแล้วสิท่า
ดื่มนมกันไหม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  จะไปก็รีบไปไปไป ดื่มได้ทุกวัยวัยวัย ดื่มนมหน้าใสใสใส ร่างกายโตไวแข็งแรง